สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สำหรับเมนูวันนี้ก็คือนี่เลย มัสมั่นขาแกะนั่นเองค่ะ ตามที่สัญญาไว้ว่าแนนจะมาทำมัสมั่นขาแกะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ จากเมื่อคลิปเอ่อเป็นแกงเนื้อนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มันผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้แนนก็ได้มาทำตามสัญญาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มตัวขาแกะกับหางกะทิก่อนนะคะ แนนก็จะใช้นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกกระวานนะคะ แล้วก็ใส่ ตะไคร้เข้าไปด้วย โอ้ แค่เปิดกระปุกลูกกระวานนี้หอมมาก เดี๋ยวจะใส่อบเชยไปนะคะ เม็ดผักชีค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ อันเนี้ยแนนเตรียมเครื่องเอาไว้เอาไว้ต้มก่อนนะคะ ไว้ต้มกับหางกะทิเนาะ วิธีเนี้ยจะทำให้ ตัวเนื้อแกะเนี่ยเขาจะลดกลิ่นได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะใช้ขาแกะสองขานะคะ วันนี้แนนใช้เป็นกะทิสดนะคะ แนนจะเทหางกะทิลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกมัสมั่นนะคะ ใส่ไปนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราก็จะนำหัวกะทิอะค่ะ มาผัดกับ พริกแกงอีกรอบหนึ่งให้ความหอม อันนี้เราจะตุ๋นขาแกะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้เดือดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้สมุนไพรเนี่ยเขาออกมาก่อน แล้วก็ค่อยใส่ขาแกะลงไปนะคะ ระหว่างรอขาแกะเปื่อยนะคะ เดี๋ยวแนนก็จะมาปลอกมันฝรั่งเอาไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมเครื่องเอาไว้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะใส่ เป็นถั่วลิสงคั่วนะคะ อันนี้เฮียได้คั่วทิ้งเอาไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนมันฝรั่งนะคะ แนนก็จะหั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบคล้ายๆกับเต๋าเนาะ เป็นชิ้นที่จะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ในเมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำเพื่อที่จะล้างแป้งเขาออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปแช่แบบไว้นานนะ แค่ล้างๆพอค่ะ แค่พอให้ตัวแป้งออกสักประมาณ สองสาม รอบก็พอละค่ะ เราก็จะใช้เป็นหอมหัวใหญ่เนาะ หอมแขก เมื่อมีแกงมัสมั่นแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย มันก็คือโรตีค่ะ แนนจะทำเป็นเอ่อโรตีนะคะ ไว้กินกับแกงมัสมั่น แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบทานเอ่อมัสมั่นกับโรตีก็สามารถเอ่อทำเป็นแบบทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ แต่นี่คือแบบว่าสไตล์แบบแกงแขกเนาะ เราก็เลยทำแบบ เป็นโรตีไปเลย แนนเคยทำคลิปเอ่อเป็นโรตีเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะวิธีทำอย่างละเอียดเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างให้อีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้แนนขอไปเร็วๆเนาะสำหรับเอ่อการทำโรตี
แนนจะใช้วิธีการดูที่เนื้อสัมผัสนะคะแนนจะไม่ตวงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ที่แนนใส่เข้าไปเนี่ยจะละลายนะคะเพราะว่าเนยเนี่ยมันเป็นเนยแท้เนาะเขาก็จะละลายง่ายแล้วก็อุณหภูมิบ้านเราร้อนด้วยนะคะ นะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ติดมือนะคะเพราะว่าโรตีนี้ต้องใส่น้ำมันไปหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแนนจะทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่อยมาทอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไป คั่วพริกแกง เดี๋ยวเราไปทำแกงมัสมั่นกันต่อนะคะ
อันนี้เราใส่หัวกะทิเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะเคี่ยวหัวกะทิให้เขามีความแตกมันก่อนที่จะลง น้ำพริกแกงค่ะ อันนี้กะทิแนนเคี่ยวจนแตกมันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะผัดพริกแกง พริกแกงมัสมั่นเนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามท้องตลาดเนาะ ลองเลือกดู แต่พริกแกงตัวนี้แนนจะใช้ของเอ่อตั้งเซ้งเซ้งนะคะ เวลาผัดพริกแกงเนี่ยก็จะค่อยๆใส่ หัวกะทิลงไปหน่อยๆนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันที่อยู่ในตัวพริกแกง แล้วก็เป็นน้ำมันที่เราเคี่ยวกะทิเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ปรุงรสเลยละกันเนาะ อันนี้แนนใส่เกลือไปค่ะ แล้ว ใส่น้ำปลา อันนี้ก็เป็นขาแกะตุ๋นนะคะ ที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เห็นไหม ขาแกะเขาก็จะมีความเปื่อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะตักลงไปในตัวของ แกงที่เราทำเอาไว้นะคะ อันนี้แนนซ้อนเฉพาะน้ำใส่เข้าไปนะคะ เป็นน้ำเอ่อที่เราตุ๋นขาแกะเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะซ้อนเอาแต่น้ำเนาะ แล้วก็ส่วนเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เราจะไม่ใส่เข้าไปด้วยนะคะ นี่และอันนี้ก็เป็นหอมค่ะ เป็นหอมแขกที่หั่นเอาไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ แล้วก็ถั่วที่คั่วไว้นะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะ อืม ดีนะเนี่ยเลือกกระทะใบใหญ่มาทำเพราะว่าเครื่องแน่นจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวแนนจะใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะคะ วันนี้แนนจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ มัสมั่นต้องทำรสชาติค่อนข้างที่จะเข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะว่า ด้วยตัวมันฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูดรสชาติเข้าไปอีกเนาะ เดี๋ยวแนนจะเพิ่มน้ำปลาไปอีกนะคะ น้ำปลาแล้วก็เกลือ แล้วนี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้แนนคั้นเอาไว้แล้วเนาะ เราต้องตัดน้ำมะขามเปียกเข้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ สักสามช้อน อืม เริ่มนัว เริ่มนัวแล้วค่ะ อันนี้แนนชิมรสชาติแบบเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะมาชิมอีกทีหนึ่งตอนใกล้ๆจะได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันฝรั่งเนี่ยเขาจะดูดรสชาติเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวตุ๋นเอาไว้อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ อืม อันนี้เป็นลูกกระวานแล้วก็อบเชยนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่เข้าไปเลยค่ะ
นี่อย่างนี้แล้วเวลาก็ใส่ในกระทะได้เลยนะ พอดีเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะคะแนนปรุงรสรอบที่สองไปแล้วนะคะ นะเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยโหเปื่อยๆนะคะนะดูดิคือตอนที่ทำนะคะเห็นไหมเนื้ออยู่ตรงนี้นะตอนนี้แบบเนื้อล้นเข้าไปเนี้ยพอทำมามันเหลือนิดเดียว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานนะคะ เห็นไหมมัสมั่นขาแกะ น่าทานมากๆเลยนะ เดี๋ยวทานกับโรตีด้วยนะ อื้อหือ สุดๆ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแนนขอทานกับโรตีนะคะ อันนี้ก็เป็นโรตีที่ทำเอาไว้ ต้องใช้มือนะคะ เพราะว่าเราต้องฉีกแผ่นโรตีด้วยนะคะ อืม อืม หอมมาก หอมมาก ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มี เอ่อ เป็นเนื้อแกะ เราใช้เป็นเนื้อวัวก็ได้นะ วิธีนี้ใช้เป็นเนื้อวัวแทนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไก่อะ ไม่ต้องเอาไปต้มในหางกะทิก่อนนะ ก็คือข้ามขั้นตอนของการต้มในหางกะทิได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อแกะกันนะคะ ว่าเขาจะยุ่ยดีหรือเปล่านะคะ นี่นะ เห็นไหม โอ้ นี่ยุ่ยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แนนขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย สุดไหม
ดีแจ๋ว